สวัสดีค่ะโคเคคุณสุนะคะวันนี้คุณสุจะมาสาธิตการรีดเสื้อ การรีด ไหมพรมไหมถักของคุณสุนะคะ นะไหม cotton ของคุณสุไหมไอ้ summer ของคุณสุอันนี้คุณสุรีดแล้วเห็นไหมคะ เนี่ยรีดแล้วเขาก็จะพิงแล้วเขาก็แล้วเราก็ไม่ต้องรีดเขาอีกเลย ตลอดชีพตลอดอายุขัยเราจนกว่า เสื้อจะขาดนะคะคุณสุทำเป็นเจ็ดมัจฉา สองชั้นเห็นไหมคะนี่คือรีดเรียบร้อยนะคะตอนนี้ด้านที่คุณสุยังไม่รีดนี่คือด้านนี้นะคะด้านนี้เห็นไหมคะ ไหมคุณสุจะเป็นอย่างเงี้ย คือยังไม่รีดก็จะทื่อๆตอนนี้เราก็พลิกออกมา พลิกเสื้อ ด้านในนะคะ แล้วพลิกด้านในที่เราถักออกมา
หยุดไว้แล้ว
ฉีดน้ำนะคะ เอาน้ำเปล่านะคะไม่ต้องน้ำยา น้ำเปล่าเลยนะคะ คือไม่ต้องใช้น้ำยาเลยน้ำที่ประปาเราเนี่ยนะคะ ฉีดผมให้มันเปียกไปเลยนะคะ ใช้น้ำเปล่า แล้วก็ใช้ไฟ กลางๆแล้วก็รีด เวลาเรารีดจาก ข้างบนลงมา จากตรงที่เราทำ โซ่ห้า นะคะ รีดแล้วก็ดึงเขาช่วยหน่อย ดึงเพื่อให้เส้น ไหมมันขยายนะคะ แล้วเราค่อยทำอีกชั้นหนึ่งที่หลัง มันจะได้ง่าย ถ้าเราทำสองชั้นแล้วมันรีดมันจะยาก นะคะอันนี้คือหมายถึง ถักเสื้อ แขนเสื้อนะคะ ก็รีดประมาณนี้ นะคะ รีดไปจนกว่าเขาไม่ยืดแล้ว นะคะ จนกว่าเขาไม่ยืดแล้ว แต่เราก็ ใส่น้ำไปเรื่อยๆ นะคะ ใส่น้ำ อันนี้เราก็ รีดปลายมัน รีดรอบทิศนะคะ นะคะ อันนี้คือชั้นหนึ่งเดี๋ยวสุจะทำอีกชั้นหนึ่งนะคะ รีดจนเขาไม่ คือเขาไม่ยืดอีกอ่ะ เขาจะไม่ยืดอีกเลยแล้วเราก็อยู่เงี้ย เขาก็จะอยู่เงี้ย ตลอดไปแล้วก็ไม่ซักแล้วก็ไม่ต้องรีดนะ ปรับผ้านุ่มแล้วก็ เอา หลบแสงหน่อยเวลามีแสง สีเขาจะตกนิดหน่อยเพราะเขาเป็นฝ้าย เดี๋ยวคุณสุจะเอาออกมาให้ดูชมนะคะ โอเค นะคะ เราก็จะได้เสื้อ แขนเสื้อ สองข้าง นะคะเนี่ย นะคะ ได้เสื้อสองข้าง อันนี้เดี๋ยวคุณสุก็ทำอีกชั้นหนึ่งลงมา ก็จะออกมาสวย เรียบร้อยนะคะเขาก็จะพิง ผิวเห็นไหมคะถ้าเราจะ รีดด้านนอกนิดหน่อยก็ได้นะคะเพื่อให้เขา smooth แต่เวลารีดเป็นวงกลมนะคะ อย่ารีดเป็นเหลี่ยมๆรีดไล่ไป ไม่ต้องใช้น้ำยานะน้ำยาเราจะใช้เฉพาะ ตัวเสื้อเราจะไม่ใช้กับไหมคุณสุนะคะ เวลาปรับผ้านุ่มแขนมันก็จะนิ่มขึ้นมาอีกนะคะเขาก็จะผิวของเขา อันนี้คือเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็สุทำอีกชั้นหนึ่งอีกสัก ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมง ก็จะเสร็จเรียบร้อย โอเคอันนี้คือวิธีการรีดนะคะสวัสดีค่ะ